สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมรการนะครับในเรื่องของมุมมองมรการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ คนโง่เขลาในธรรมนะครับก็จะเป็นคนที่ตนเองนะจะทำลายตนเองนะได้ในที่สุด นะครับจากความหลงนะครับในตนเองนะ เวลาเราพูดถึงธรรมะนะครับเรามักจะคิดว่าธรรมะนะเป็นสิ่งอะไรบางอย่าง นะที่สูงส่งนะครับซึ่งจะหาได้นะจากในสถานปฏิบัติธรรมนะหรือในวัดวาอารามนะหรือว่าใน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับ แต่จริงแล้วนะเมื่อฟังจากคำสอนพระพุทธเจ้าฟังจากคำสอนของครูบาอาจารย์นะครับนะที่เป็นพระอรหันตสาวกนะพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายเนี่ย ท่านก็บอกว่าธรรมะเนี่ยมีอยู่ในทุกกาลสถานที่นะมีอยู่ทั้งในธรรมชาตินะครับ นะก็มีอยู่ในทุกที่มันขึ้นอยู่กับใจนะของผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมแล้วจะรู้จะเห็นได้หรือไม่นะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับที่พระอรหันต์แต่ละองค์นะพระอริยสงฆ์แต่ละรูปนะครับนะที่ท่านจะบรรลุธรรมนะบรรลุมรรคผล ในสถานที่แตกต่างกัน แต่ล้วนแล้วนะเกิดขึ้นจาก จิตใจของท่านนะครับที่ไปรู้ไปเห็นในอริยสัจธรรมทั้งสิ้น นะเพียงแต่ว่าจะอยู่ในกาลสถานที่แห่งใด นะครับเมื่อมรรคผลนะเกิดบริบูรณ์แล้วเท่านั้นเอง แต่ตรงกันข้ามนะครับกับวิถีของคนที่ นะยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงนะยังไม่มีวิชาวิชาในตัวนี้ก็คือวอแหวนสระอีชอช้างชอช้างสระอานะครับนะไม่ไม่ใช่วิชาความรู้ ไม่ใช่ว่าเราไปเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ เรียนภาษาเงี้ยแล้วเราเรียกว่าวิชานะแต่วิชาตัวนี้แปลว่าความรู้แจ้ง นะถ้าตราบใดนะครับมนุษย์ยังไม่มีวิชายังไม่มีความรู้แจ้ง ยังไม่รู้ธรรมะจริงๆคืออะไรนะยังไม่มีวิชีวิชาทางธรรม ที่แท้จริงแล้วเนี่ย นะยังไม่สามารถเห็น นะไม่สามารถรู้ได้อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ก็เรียกว่ายังเป็นผู้ที่มีความหลงอยู่มาก เมื่อมีความหลงอยู่มากนะต่อให้มีวิชาความรู้ จะศึกษาศาสตร์ต่างๆนะครับที่ คนในโลกเนี่ยนะยกย่องกันนะแบบว่าเป็นวิชาความรู้ชั้นสูง นะมีตั้งแต่ระดับ ปริญญาตรี นะไปสู่ระดับปริญญาโทไปสู่ระดับปริญญาเอก ในพุทธศาสนาก็เรียกว่าเป็นวิชาเป็นความรู้ทางโลก ที่อาจจะเอาไปใช้ประกอบอาชีพ เอาไปสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก นะครับให้มันเกิดปรากฏขึ้น แต่ไม่ใช่วิชา ไม่ใช่การรู้แจ้งในพุทธศาสนา ไม่สามารถนะครับเป็นการดับทุกข์ นะที่เที่ยงแท้ถาวรได้ เพราะฉะนั้น ต้องทำความเข้าใจนะครับ ทำไมนะครับผมถึงพูดว่า นะ ความโง่เขลา ในธรรม นะจะเป็นคนที่ตนเองนะฮะจะทำลายตนเองในที่สุด จากความหลงในตนเอง เพราะมันเกิดจากความไม่รู้นั่นเอง นะความหลง นะมีอีกชื่อหนึ่งว่าอวิชชา อวิชชากับความหลงก็คือสิ่งเดียวกัน ก็คือความไม่รู้แจ้ง นะจะสามารถหายไปได้ก็ต้องมีวิชชา นะก็คือความรู้แจ้งนะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว เพราะฉะนั้นคนเรานะครับนะถ้าไม่ได้ฝึกฝนพัฒนาจิตใจ ยังไม่สามารถรู้แจ้งธรรมะ ที่แท้จริงนะธรรมะที่แท้จริงคืออะไร ไม่ใช่ธรรมะตัวหนังสือ นะไม่ใช่การได้ยินได้ฟัง นะคำสอนพระพุทธเจ้าจากครูบาอาจารย์ แล้วบอกว่าเรารู้ธรรมะแล้ว เรารู้แจ้งธรรมะแล้วที่แท้ธรรมะก็คือ นะก็คือกฎไตรลักษณ์ ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือกฎแห่งกรรมนะฟังแล้วก็จำได้แล้วก็คิดนึกแล้วก็ใช่เราก็บอกว่ารู้แล้วรู้แจ้งธรรมะแล้ว แต่การรู้แจ้งในธรรมะก็คือรู้แจ้งในอริยสัจสี่ จิตนะไปรู้ธรรมะแท้ๆ นะเห็น นะอย่างเดียวกับที่พระพุทธเจ้าเห็น เห็นอย่างเดียวกับพระ อริยสงฆ์สาวกเห็น นะก็เรียกว่ารู้แจ้ง เมื่อรู้แจ้งแล้วก็สามารถที่จะส่องเห็นรู้ทันว่าตัวความหลงนี่มันคืออะไร จิตนี่มันไม่รู้อะไร นะจิตนี่มันหลงอะไรอยู่ นะจิตไปถึงไหนแล้วนะมันยังติดมันยังหลงอะไรอยู่ นะมันยังไปไม่ถึงสุดสิ้นทางอย่างไร นะมันเกิดจากเรียกว่ารู้นั่นเอง รู้ด้วยสติปัญญา นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนมีความหลงแล้วเนี่ยยิ่งเราเรียนวิชาความรู้เรียนศาสตร์ต่างๆนะยิ่งมีการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าตัวความหลงเนี่ยแหละครับในพุทธศาสนาเรียกว่าความโง่เขลาก็ได้ เพราะเมื่อคนเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร ก็เหมือนคนหลงที่กำลังเดินไปสู่ความเสื่อม ความเสียหายนะการทำลายตนเองก็ไม่รู้นะฮะ เพราะว่า ความหลงจะบอกว่าเปรียบเสมือนความมืดก็ได้ นะแม้จะลืมตาตื่นแต่ว่าใจมันบอด ใจมันไม่รู้ เพราะฉะนั้นยิ่งเรียนยิ่งค้นคว้าในศาสตร์ โดยเฉพาะคนยุคสมัยนี้นะครับที่เชื่อในวิทยาศาสตร์ ที่เชื่อในเทคโนโลยีอย่างมาก นะมีวิชาความรู้มีศาสตร์มาก แต่ขาดวิชา นะขาดความรู้แจ้ง นะขาดความรู้แจ้งว่าตัวเองไม่รู้อะไร ว่าตัวเองหลงอะไร นะตัวเองเอ่อควรทำหรือไม่ควรทำอะไร หลายอย่างนะที่ผมมองเห็นคนยุคสมัยนี้เนี่ย ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นะก้าวข้ามธรรมชาติบางอย่างไป ซึ่งต้องบอกว่ามันอันตราย นะแต่ว่า เขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวอันนี้ไม่ทราบ แต่เวลาเราฟังข้อมูลข่าวสารนะเห็นสิ่งที่มนุษย์สร้างสิ่งที่มนุษย์ทำ สิ่งที่มนุษย์ค้นคว้าสิ่งที่มนุษย์ดัดแปลง ต้องบอกว่า มันมีตัวไม่รู้อยู่ นะเรากำลังก้าวข้ามเข้าไป นะไปทำสิ่งบางอย่าง นะที่มันมีความไม่รู้มีความหลงอยู่ และในที่สุด วิชาความรู้ศาสตร์ทั้งหลายทางโลก ที่ยิ่งเรียนสูงยิ่งเรียนมาก แต่ขาดวิชา ขาดปัญญา ความรู้แจ้ง นะครับในพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ในที่สุดมันจะทำลายตนเองนะครับ ก็คือคน นะที่มีความหลง ความไม่รู้มีความโง่เขลาเนี่ยแหละครับ นะในที่สุดศาสตร์วิชาการทางโลก ที่ศึกษาเล่าเรียนมา การค้นคว้าวิจัยนะครับการ สร้างประดิษฐ์สิ่งต่างๆดัดแปลงสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับ ในที่สุดนะมันก็เป็นการทำลายตนเองในที่สุดนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับ นะก็มาบอกเล่าสู่กันฟัง นะว่าเรามีวิชาความรู้ทางโลกทางศาสตร์ต่างๆไม่ได้เสียหาย แต่สำคัญคือมันต้องควบคู่ไปกับวิชา ความรู้แจ้ง นะในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนด้วยนะครับ ว่าสิ่งใดนะครับที่เราไม่รู้ เรารู้แล้วหรือยังสิ่งที่เราไม่รู้นี่คืออะไร เรารู้แล้วหรือยังนะครับว่าหลงเนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าถ้าเราไม่รู้แล้วเนี่ย นะก็คือเหมือนคนหลงทางนั่นแหละครับก็เหมือนคนที่เดินอยู่ในความมืดแหละครับ สิ่งไม่ควรทำก็ไปทำนะสิ่งที่ควรทำก็ไม่ได้ทำนั่นเอง ซึ่งในที่สุด นะถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้ก็คือสิ่งที่ควรทำไม่ได้ไปทำ สิ่งที่ไม่ควรทำไปทำเข้า ด้วยวิชาความรู้ด้วยศาสตร์ทางโลก มากมาย แต่ในที่สุดแล้วนะความโง่เขลานี้ก็จะทำลายตนเอง ในที่สุดนะครับ จึงนำนะข้อคิดนี้มาฝากให้ทุกท่านได้พิจารณา นะครับว่าความรู้วิชาการศาสตร์ทางโลกไม่ได้เสียหาย แต่ถ้าปราศจากวิชา นะครับ ความรู้แจ้งที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วนี่ต้องบอกว่าอันตราย เพราะมันเป็นการทำลายตนเองโดยไม่รู้ตัวนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ และทุกกดติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ ที่บอกนะครับ ฟังแล้วได้ข้อคิดคติไปนะเพื่อเตือนใจตนเองและป้องกันตนเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ